I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in the way.
สวัสดีค่ะ มีซุงค่ะ เมื่อวานนี้ไม่ปวดแต่วันนี้ปวดค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ขนาดน้องสนกลับมาใช่ไหมแล้วยังมาทานข้าวยังได้นะแต่วันนี้คือปวด 3-4 ซี่เนี่ยปวดมากเลย นี่ตอนนี้ก็กำลังหาอะไรดื่มนะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวตลาดหลวง จะเอานาฬิกาคุณพ่อนะคะไปซ่อม ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีบ้านเมืองก็ไม่ปกติเนาะ ก็เลยนาฬิกาเสียก็ไม่สามารถซื้อใหม่ได้ นอกจากเอาไปซ่อม <laughs> ว่า เอ้ย รู้สึกว่าแปลกใจเหมือนกันที่เมืองยางเขาไม่มีร้านซ่อมนาฬิกาหรอ ทำไมถึงต้องแบบเอาให้น้องสนมาซ่อมถึงเชียงตุงด้วย นาฬิกามันก็เก่ามากแล้วนะคะ เนี่ยคุณแม่ก็ <coughs> เอาผักฝากน้องสนมาเนาะ แล้วเมื่อกี้ก็โทรมาด้วยบอกว่าเนี่ย ก็เดี๋ยวก็ไปซ่อมนาฬิกาให้คุณพ่อวันนี้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อแล้วค่ะ จะกลับมาก็ค่อยไปเอาแล้วก็กลับนะคะ มันจะเป็นร้านซ่อมนาฬิกาก็น่าจะเป็นร้านที่เขาขายนาฬิกาเนาะ วันนี้ก็เพิ่งตื่น วันนี้ตื่นสายมาก 8 โมงกว่านะคะ ตื่นสายมากจริงๆ ตอนนี้ก็จะ 9 โมงแล้ว น้องเหลาเงินน้องเพียวฟองไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่า เขาว่าเขาอยากจะไปทำเล็บนะคะวันนี้ แต่ไม่แน่ใจว่า คือร้านทำเล็บมันคิวยาวไง ถ้าเราไม่จองเราก็ไม่ได้เนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาเมื่อไหร่นะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่านะคะ ตอนนี้น้องสนก็กำลังจะดื่ม โกโก้นะคะ ดื่มโกโก้แล้วก็จะไปตลาดเนาะ วันนี้เอานาฬิกาคุณพ่อไปซ่อม เดี๋ยวจะไปเอานาฬิกาคุณพ่อมาให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง น้องสนก็ยังไม่รู้นะคะ ว่ามันเสียอะไรตรงไหนเนาะ เมื่อกี้คุณแม่ก็กลัวน้องสนลืมไง ก็เลย โทรมาบอกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเอานาฬิกาคุณพ่อมาดูนะคะ ว่ามันเสียที่ไหน เสียจุดไหนเนาะ มาแล้วค่ะ มาดูกันว่ามันเสียจุดไหนนะคะ โอ้โห อันนี้คือนาฬิกาใช่ไหมคะ ดูเหมือนจะใช้มาประมาณ 5-6 ปีแล้วมั้ง นี่นะคะ ถ้าดูจากสภาพแล้วคือซื้อใหม่น่าจะได้อยู่นะคะ ซื้อใหม่ก็คงจะดีแต่อันนี้คือ น้องสนต้องเอานาฬิกาคุณพ่อไปซ่อม นี่นะคะ เพราะว่าจะให้ไปเปลี่ยนหน้ามันนะคะ หน้ามัน อันนี้น่าจะแพงอยู่เหมือนกันนะคะ ดูจากสภาพแล้วก็ เขาจะว่าน้องสนว่า ดูจากการแต่งตัวของคนที่เอามาซ่อมกับดูนาฬิกาซิ อะไรเงี้ย มันใช่ มันจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ น้องสนก็ยังไม่ได้มาเปิดดูนะคะเนี่ย เพิ่งมาเปิดดูพร้อมทุกคนนี่แหละ ว่าเอานาฬิกาคุณพ่อไปซ่อม เอานาฬิกาคุณพ่อไปซ่อมพูดตั้งแต่เมืองยางจนถึงวันนี้ก็โทรมาบอกเมื่อกี้แล้วนะคะ เนี่ยเพิ่งมาเปิดดูสภาพนะคะ ก็โอเค ไม่ค่อยน่าซ่อมนะคะ น่าซื้อใหม่จริงๆ แต่ด้วยเศรษฐกิจไม่ดีเนาะ ก็ซ่อมไปก่อนเนาะ ไว้เศรษฐกิจดีค่อยซื้อใหม่แล้วกันเนาะคุณพ่อ <laughs> นี่นะคะก็จริงๆเลยค่ะเดี๋ยวค่อยไปหาร้านซ่อมเนาะร้านซ่อมก็น่าจะเป็นร้านขายนาฬิกาแหละ เอาไปฝากเขาซ่อมไว้ก่อนไปเปลี่ยนหน้าจอคือมันแตกค่ะทุกคนเนี่ย ดอยแตกเลย ตอนนี้ก็ดื่มโกโก้ก่อน ดื่มอะไรรองท้องก่อนเนาะแล้วค่อยไปเที่ยวตลาดหลวง มาครั้งนี้น้องสนจะไม่ซื้ออะไรแล้วจะไม่ซื้ออะไรจริงๆเพราะว่า ตังค์ไม่ค่อยสวยนะคะก็เลยมาครั้งนี้จะไม่ซื้ออะไรจะซื้อของที่คนอื่นเขาฝากมาเนาะคือจุดประสงค์เราก็คือมาเปลี่ยนเหล็กดัดฟันอย่างเดียวนะคะนอกจากนั้นก็คืออย่าหาทำนะ <laughs> อย่าหาทำนะคะซื้อเสื้อผงเสื้อผ้านะคะ ทุกคนทานอะไรหรือยังคะ อร่อยมาก โอเคค่ะเดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันที่ในตลาดหลวงเชียงตุงนะคะ ดื่มก่อนค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยจ้าทุกท่านตอนนี้น้องสนก็ได้มาถึงที่หน้าตลาดนะคะจอดรถที่นี่ประจำนะคะเนี่ยแล้วก็จะมีของฝากที่เอามาฝากแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้นะคะเดี๋ยวขากลับบ้านนะกลับจากตลาดไปเนาะค่อยไปแวะไปให้พี่เขาเนาะก็จะมีถั่วเน่าหนึ่งกระปุกแล้วก็เส้นนะคะนี่ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปในตลาดกันดีกว่าค่ะจะไปหาร้าน อะไรนะ ซ่อมนาฬิกานะคะ <laughs> ตลกมาก หาร้านซ่อมนาฬิกานะคะ เก็บกุญแจรถดีๆคือกระเป๋าตังค์น้องสวนเล็กมากอะครั้งนี้ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ใหญ่ๆหมายถึงว่า กระเป๋าตังค์ที่ใส่ของได้เยอะนะคะ <laughs> กระเป๋าตังค์ใหญ่ไม่ใช่ว่ามีเงินใส่เยอะนะคะ ปิดแม็ก ปิดแม็กนะคะ ปิดแม็กค่ะปิดแม็ก ขับมอไซค์มา คนที่ไว้ผมหน้าม้านะคะเวลาลงจากมอไซค์ก็ ประมาณนี้นะคะ เข้ามาเลยค่ะก็ต้องมุ่งไปหาร้าน ซ่อมนาฬิกาคุณพ่อก่อนนะคะ แล้วก็ ที่เหลือค่อยว่ากันเนาะจะซื้ออะไรอีกก็ น้องสนลืมไปเลยว่าจะต้องซื้ออะไร ดูเหมือนจะต้องซื้ออะไรนะ โอเคค่ะตอนนี้ก็กำลัง ตอนที่อยู่บ้านนี่คือนึกออกเยอะมากคือครั้งนี้ไม่ได้จดมานะคะว่าต้องซื้ออะไร แต่พอมาถึงตลาดจริงนี่คือลืมหมดค่ะเขาต้องซื้ออะไรนะคะ ก็ต้องไปหาร้าน ซ่อมนาฬิกา มันน้องสนว่ามันน่าจะ ทางนี้ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเคยเห็นร้านนาฬิกาแต่ไม่รู้ว่าเขาซ่อมหรือเปล่าก็ต้องไปถามนะคะ ก็ต้องไปถามนะคะ เฮ้ยทำไมวันนี้ไม่ค่อยคนเดินไม่ค่อยเยอะเหมือน ทุกครั้งนะคะทุกครั้งไม่ใช่หมายถึงครั้งที่เมื่อก่อนที่จะกลับเมืองยางวันนั้นนะคนเยอะมากเลย เที่ยวกับน้องจันข้าวกับพี่ศรีวัน เดี๋ยวน้องสนใจลองถามร้านนี้ดูนะคะว่าเขาซ่อมนาฬิกาไหม ว่าเขาซ่อมนาฬิกาไหมนะคะ นุ้ยนาฬิกาสวยมากอะ เดี๋ยวลองถามดูนะคะ จะเรียกอะไรอะ พี่หรือลุง <laughs> เรียกพี่นะ เอาเปียไม่นาลีว่ามั่ว นาฬิกาสวยอะ สวยมากเลย ไม่รู้ว่าเขาซ่อมหรือเปล่านะคะ คุณแม่บอกว่าให้มาร้านที่เขาขายนาฬิกากันนะคะ แว่นเดี๋ยวน้องสนจะลองถามก่อนนะคะ หรือไม่ซ่อมอ่ะหรือซ่อมอยู่ นะคะ ตัวนี้ ดูแพงมาก เนี่ยอันนี้ก็สวยนะ แต่น้องสนไม่ค่อยชอบอันนี้มันของผู้ชายหรือเปล่าไม่ค่อยชอบสายแบบนี้เนาะจะชอบแบบสายเป็นหนัง นี่นะคะทุกท่านเขาถามว่านาฬิกาเป็นอะไรนะคะจอแตกนะคะใช้ดูก่อนว่าแบบซ่อมได้หรือไม่นะคะ เฮ้ย นาฬิกาคู่เหรอทำไมน่ารักจังอะ เนี่ยน่ารักมาก
ไปหมื่นมาเอาไว้เฮงมา10วันเนาะ
สวยจัง หน้าจอมันแตกนะคะ แล้วก็สายมันหลุดนะคะ เฮ้ยสวยงามอ่ะ ไม่รู้ว่าซ่อมได้หรือเปล่า
แค่นึงนาทีตรงนี้เลยห้าเฮงว่ะ
เอาหน้าตานาลีเลย
แค่นึงนาที
อ๋อก็ใช้เวลาซ่อม1 ชั่วโมงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะอ๋อกล้องไว้มาเอานะ1 ชั่วโมงนะคะค่าซ่อม5,000 จัดนะคะโอเค 5,000ก็เดี๋ยวให้มาเอานะคะตอนนี้ก็ จะไปเปลี่ยนหน้าจอ โทรศัพท์นะคะคือมันหล่นวันก่อนอะวันที่น้องสวนไปเลี้ยงอะไรนะ วันที่น้องสวนไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวในวัดวันเกิดอะทุกคนแล้วเอาโทรศัพท์วางไว้ที่ขานะคะใส่ผ้าถุงไงวันนั้นแล้วก็จับกล้องโกโปรนะคะแล้วก็จะลุกไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วลืมไปว่าเราเอาโทรศัพท์วางไว้ที่ขา ที่ผ้าถุงเนาะแล้วลุกไปอย่างงี้มันหล่นนะคะก็เลย จอแตกนะคะน้องสวนว่าเปลี่ยนที่เชียงตุงน่าจะถูกกว่าที่เมืองยางเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะที่เมืองยางอันนี้น้องสวนไปเปลี่ยนนี่ราคา80 หยวนนะคะ80 หยวนก็ตกอยู่2 4 6 8 400นะคะ400 บาทเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนที่เชียงตุงดูว่าจะมีราคาแค่ไหนนะคะเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินไป หน้าจอแตกอ่ะ80นะคะแบบโอ้โหแพงเกินอ่ะ เมื่อกี้ไปถามมา1 ล้านล้านหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่มีเหมือนที่น้องสนติดไว้เนาะมันจะมีถูกกว่าไง ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าร้านนี้ นี่เลยนะคะทุกท่านก็สรุปแล้วตอนนี้นะคะก็ คือ อะไรนะ ไป หา ร้านเปลี่ยนพิมพ์โทรศัพท์เนาะคือมันไม่มีพิมพ์อย่างที่น้องสนติดไว้นะคะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนต้องกลับไปเปลี่ยนเมืองยางเสียอีก800 บาทเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ แล้วตอนนี้กำลังจะไปหาซื้อ ผ้านะคะทุกคนผ้าเพื่อที่จะไปตัดเย็บชุดไทยใหญ่นะคะครั้งที่แล้วก็ซื้อไป1ชุดแล้วมันน้องสนจะมีผ้าถุงไทยคืนหนึ่ง เขาเรียกอะไรอ่ะ หนึ่งผืนหรือเปล่านะคะแต่ว่ามันไม่มีเสื้อนะคะไม่มีเสื้อก็เลยจะไปซื้อผ้า นะคะเพื่อที่จะไปตัดเย็บเสื้อน้องสวนรู้สึกมาตลาดครั้งนี้แปลกมากเลยอะรู้สึกว่าแปลกยังไงไม่รู้ข้างบนมันรู้สึกร่วงๆไปหมดนะคะไม่รู้ว่าแปลกอะไรขนาดนี้นะคะแล้วก็เขาไม่แบบอะไรอะ ร่มอะเขาไม่กางร่มกันนะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปหา นี่นะคะร้านนี้ดีกว่า แบบนี้ก็สวยดีนะคะ เพราะของน้องสมมันจะเป็นชุดสีเขียวนะคะ ชุดสีเขียวนะคะ อุ้ยชุดสวยมากเลยอะดูสิ <laughs> เห็นชุดแบบไม่ได้เลยนะคะเห็นชุดแบบไม่ได้เลยค่ะไม่ได้จริงๆ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีนี้เนาะของน้องสนน่าจะเป็นสีนี้นะคะ ตอนนี้ก็เดินหา คือ ไปไปมาๆก็ยังติดใจชุดไอ้สีฟ้านี่ว่าแบบนั้นนะคือยังติดใจอยู่เลยนะคะครั้งที่แล้วมากับน้องหลังเงินก็มาดูครั้งนี้ก็ยังมาดูอีกนะคะ คือมันสวยจริงอะ สวยจริงๆ สวยจริงๆใครโทรมาหา ฮัลโหล นี่นะคะวนไปวนมาก็มาซื้อร้านเดิมนะคะเมื่อกี้คือลูกค้าเยอะนะคะก็เลย เดินวนไปวนมา นี่น้อง สวนว่าจะเอาสีเขียวแต่ว่าเปลี่ยนใจเอาสีเขาเรียกอะไรสีทองนะคะสีทอง ซื้อสวยมากเลยอะข้างในนี่แบบแพงมากเลยนะเนี่ย ชุดหนึ่งประมาณหลายๆพันนะคะ 3-4 พันนุ่น นี่นะคะตอนนี้ ใครๆ สวัสดีค่ะสาวๆมาแล้วนะคะ อันนี้คือจะไปแต่งสวยกันใช่ไหมล่ะ จะไปทำเล็บเขาบอกว่า9 โมงกว่าๆเขาถึงจะเปิดร้านแต่ว่าตอนนี้คือไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามแล้วนะคะ น่าจะเปิดแล้วแหละ โอเคน้องสวนก็รอนาฬิกาคุณพ่อก็ยังไม่ได้นะคะก็เลยจะไปซื้อ หนังป้อง <laughs> หนังป้องนะคะไปซื้อหนังป้องเห็นจ้อยหนึ่งแล้วค่อยกลับมาเอานาฬิกาแล้วก็จะเอาของฝากไปฝากพี่
หนัง
ที่หนองตุงเนาะแล้วก็ น่าจะกลับบ้านเลยนะคะ
แสงก็มันได้ 200,000
น่าจะกลับบ้านแล้วไปซื้อหนังก่อนนะคะนี่นะคะก็มาซื้อร้านเดิมนะคะร้านที่ น้องสนวนซื้อไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวในวัดเนาะถวายก๋วยเตี๋ยวในวัดพี่ฟอง
ว่ามีถือว่า
พี่ฟองช่วยถือหน่อย
มันไปชิวหา
นิดนึงอะน้องเหล่าเงินนิดนึงโอเคคนละนิดเนาะนิดหนักหน่อย นี่นะคะ
อืม
โอเคค่ะ
มีทั้งหกถุงอ่ะ มีทั้งหกถุงมาทั้งหกถุงนะคะ เงินมันมีวะมี นะคะ
10,000หนึ่งจ้อยนะคะ15,000เหง
เจ๊ชุกแซ่บอ่ะ
<laughs>
ห่วงอ่ะ
เอาทนน้ำถั่วพูมาฝาก
ฮัลโหล
นี่นะคะก็ได้มาถึงหน้าร้านแม่ค้าแล้วนะคะอีเมลเอามาฝาก
<laughs> โอ้ยินดีค่ะยินดีค่ะฮัลโหล
เพราะมาซื้อน้ำเต้าหู้ทุกทีก็ลดให้ทุกครั้งนะคุณแม่ก็เอามาฝากหน่อยนะคะนี่
ฮัลโหล มือเด้อกะ
เอามาฟุกเลยเหรอ
มือมาแล้ว มือมืออ่ะอ๋อผมมือไหนจ้ะแต่กันว่าที่บวชพระลูกบี
มาฟุกกับเมยเหรอ อ๋อจ้า
มือฮือ
มือ
เออ คุณได้นั่งบนมือน่ะแน่นอน
เออพวกคนตัวใช่เพราะมีก้าก่อนนี่มาฟุก
อืม
เนาะนี่มันได้ขายน้ำถั่วแล้วเหรอ
รายการน้ำถูย่างไว้
อ๋อ
ที่บวชพระลูกอะไรมือฮือที่บวชที่วัดเสือจำนงพานี่แก
อ๋อ
เออที่บวชที่นั่น
จะมีงานบวชนะคะเออพ่อผมเลยปอกกันเลยพ่อผมเลยปอกกันเลย
อืม เออผมเลยปอก็เชื่อนั่นน่ะ
โอเค
ผู้ฝาพี่ก็ กว่าไรหมดอ่ะม้วนนะเดี๋ยวนี้วันไหน
เออ ได้อยู่ได้อยู่พี่เพียง
พี่น้องน้องพาก็เลยนำอ่ะ
อ๋อเออเพราะว่าเนี่ย
อืม ผมเลยมือก็มาแหละน่ะ
อีเมลเอาคู่มาฝากอ๋อค่ะอ๋อค่ะอ๋อค่ะยินดีเหมือนกัน
ยินดีน่ะ ก็ผมต้องเป็นไผตัวของตีขึ้นเหมือนเก่าลูก
<laughs> ใช่คือแบบทุกครั้งน้องสวนขับมอเตอร์ไซค์มาคือมันไม่เหมือนคันมันไม่เหมือนกันไงแต่ละ
เป็นไผอะไรนั่นตัวอยู่เลย
ไอ้ที่มานี่เออวันละหนึ่งคันหนึ่งคันเนาะก็เลยพี่เขาไม่จำเวลาใส่แม็กนี่ยิ่งเออต้องเปิดแม็กก่อนนะคะ
<laughs> มันนั่งกันเนี่ยนั่งอ่ะ
อะไรอะปีไหนที่เมื่อที่เพื่อนกำกัน
อ๋อ
อ๋อยินดีนะ <laughs> เอาค่ะ
เออเออยินดีเหมือนกันน่ะ ผมเลยมือก็มาแล้วน่ะที่วัดเสือสามกำแถวหกกำวันที่22นะ
เอาค่ะเอาค่ะ เอาค่ะเอาค่ะ
น่ะ
อ๋อดีอ๋อ
ที่เราเคยสาบแถวนั่งไหนกูไม่ใจกำกูหลุมมือสินะ
<laughs> อมแบงพ่อเมื่อกับเตเมื่อ
ก็หลุมเออ เออเออเออ
โอเคเมื่อเนอปียินดีเอาค่ะ
ก็ร้อยน่ะ เออยินดีค่ะแล้วกินของมึงยัง
เพราะว่าอันนี้คือมาไม่ได้กินน้ำเต้าหู้แล้วเพราะว่าพี่เขาจะบวชนะคะมีงานบวชเนาะโอเค
น้องมึงยัง <laughs> เออมีงานบุญเนาะหรือยังกัน
อ๋อไม่เป็นไร
บอกกับปันกัน
อ๋อไม่เป็นไรพี่
<laughs>
เมื่อนะ
มันนังอ่ะ
อะไรอะที่เมื่อท่านเอาเขาไปอยู่ที่ท่านโอเค
เอาใจเมียทางอ่ะ
เอายี่ไม่ได้มั่งก่อน
อ๋อนั่งมั่งก็แก
อ๋อมาของไกลไง
อ๋อ
นี่ ไปแล้ว นี่นะคะทุกคนก็อยู่ที่ฝั่งหนองตุงเนาะ จะกลับบ้านแล้วเพราะว่าน้องสวนเวลาใส่แม็กนี่พี่เขาไม่มีใครรู้จักเลยจริงๆเวลาใส่แม็กนะคะยิ่งขับมอไซค์ไม่ใช่แบบคันเดียวกันไงทุกคนมาแต่ละครั้งนี่มันคนละคันกันนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ใช่คันเดียวกันด้วยนะคะนี่โอเคไว้กลับไปเจอกันที่บ้านนะคะตอนนี้พี่ฟองกับน้องหวังเงินเขาก็ไปธุระกันแล้วนะคะน้องสนเหลือคนเดียวค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกท่านตอนนี้ก็ซึ่งคือเมื่อกี้ของฝากไปฝากเนาะพี่เขาบอกว่าพี่เขาจะบวชมีงานบวช
อีกลูกเชิญใช่งามงามไหม
อันไหน
เชิญมึงอ่ะ
ไก่อะเออสีเหลืองว่ะ
เออ งามไหม
นี่นะคะก็จะมีใบเชิญนะคะ อันนี้แบบเขามีใบเชิญแล้วจะอยู่ดีหรือจะไปดีนะคะก็อยากไปอยู่เหมือนกันนะคะว่าเขาแบบ เอาถึงกัดเชิญมาเนาะ วันที่21โอ้ยก็อีกวันเองอ่ะ 21 22
เฮ้ยแม่ เขาช่วยด้วย ใช่งามไหมอ่ะ
ฮันในตีนี้เองในอลูฟินซินเชียจูนี่
เป็นอันหมื่นเลยแก
วันที่อันไหน
เนี่ย
ปิกเสือ
เออ
อันไหนเหมือน
หมุนไว้เนี่ยหมุนผมมาเนาะ
ออกมือเนอะ มือ
เออหมุนเตอ
เออ
ร้านนี่ก็คือ
ร้านไอ้ไห่กันนะ
ร้านในหาเอง
ใช่ ร้านไอ้ไห่
หมุนไว้อยู่เออ
ก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน น้องเหล่าเงินกับพี่ฟองเขาก็ไปธุระเนาะไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อนะคะตอนนี้เราสนก็
แจ้ มัน มันหอยใหญ่อยู่เออ
จะหาอะไรกินเหมือนเดิม
หอยใหญ่มันสีอันนั้นเดี๋ยวนี้อินขาวเดี๋ยวนี้อิน
อ๋ออันนี้เป็นสีเหลือง
สีเหลือง
เมื่อกี้ก็ไปฝากพี่เขาไม่รู้จักน้องสนจริงๆนะคะไปกี่ครั้งก็ไม่รู้จักว่า
งามอยู่
น้องสนไปแต่ละครั้งนี่คือมอไซค์มันไม่ใช่คันเดียวกันนะทุกคนบางทีก็มอไซค์แบบ มันคือไม่ใช่คันเดียวกันแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกอันนี้คือยังไม่ใส่หมวกกันน็อกเนาะเวลาใส่หมวกกันน็อกปิดแม็กอีกอะไรเงี้ยพี่เขาไม่รู้จักจริงๆนะคะเวลาต้องถอดออกทั้งหมดแล้วต้องแบบ <laughs> ไปยิ้มอะไรอย่างงี้ถึงจะรู้จักนะคะนี่ก็ เดี๋ยวต้องถามคุณแม่ก่อนนะว่าจะยังไงน้องสนก็ยังไม่อยากกลับเนาะ ก็โอเคค่ะยังไง วันนี้ก็ไปเที่ยวตลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้น้องสนด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าจะไปไหนกันต่อนะคะสาวเมืองยางเที่ยวเชียงตุงนี่คือวนไปวนมานะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ